มนันก็สักฝันซึกประลองขึ้นตับขึ้นซึกประลองเนี่ยเนาะในรูตายตั้งนำ้ำก้อยตายแล้วสองพายกันก็ยก็ว่ามาในขดิบเพราะเขา,เเขาจะแห้งแห้งคุณเนี่ยบัวดำดีจะหมากหลวงกับบัวน้ำเน่าเป็นรองดีดังประทองกำในได้เขาถ๋ยมมาใครต้อไตใครดี เฮ็ดส <ead> ัง <s ang> อันซึกใต้ห้ามาจุ่มเล,เล,ออลเยก็ยาวอําอุบเลยว่งอ่าเต็มเตม,มเหมือนจึงหนังกุกกางห้าปลองห้าอันวันนั้นกล้วยกาอันเขาอุบเลยอยู่ในก็เปิดตัวขาวยาวยาวเนาะเปิดตัวให้ยาวยาวมั่นใจว่าปอนอกเมืองจะเล็มพับไร เข็มปันแห้งก็กาลยปันซื้อมาคุ่ผูมไกำลืนมาก็กาลยปันซื้อมาคุ่ผู้ชมไซ้ำแทงลองหนึ่งอันเฮาเก็บซึกมาปียาวเข้าหึงเสียแลเอามาปันสืบปันในให้สั่งกวนซื้อเขาซ้ำนำเสิบอกซ้ำมีหัวแฉนหูวยังบอกี่เฮ้มันมีเหมือนเปืนอ่ะมันมีบอกมันแข็งเลยไม่ต้องซื้อว่าซื้ออย่างนไรนะมันแข็งก็เช่นเขาเลย เฮ็ดสังนีนก็แบบตั้งปลายปีนยาเขาในไปเปี๊ยงเปิ่นซ้ำทังอ่ากวนจอยแถมอันอยู่ด้านหลังในมันหายากม,มันไปมีไปมีเตะเตซิคโคไลายก็ไปมีไปเตะเตะซิคโคไลต์แต่วันตกอันนองก็อย่าไปใจใหญ่เขาละมันไรมัในใจใหญ่ไรเพราเข็มพราเข็มนุ่นหลังก็ยอ่อเมึงใจเขาในตัดเดีย็กเขาดีเพราเข็มจอยก็ย่อนะ มาบ้านนี่ก็มีดีก็เฮียงอย่างเขายันเขน่ะเขน้องหลังกันน่ะอย่างซื้อก้าวตัวเดี่ยเขาก็เดีเขาก็เดีว่าเขเนี่ยมันเขจายเขาหยอบไปหยอบป้าหัวนาเขาก่นนะตัวเล่นนะเนี่ยว้าหัวนาก็ได้เขากเดี่ยวาตุกย้อนใหถึงเมืองว่าจอยนี่กังเจ้าอยากซื้อเขนมาชุกยุงจอมมานั่นนะฮะเพวกตัวนีับเพราะว่าเอาเขนมาเนี่ยมันก็หยับเขนี่ก็กลับไม่ก็เขาได้เขาเดี๋ยวเอาลุ้มๆอ่ะเขามีบันไดดบินเมืองเลยก็อยอะนะ อ่าเมืองแอฟริกาเจ้เนี่พวกเขากะเฮ็ดคุดคําคุดอย่างเด้เนี่ยนะคุดคําคุดอย่างเด้เนี่ยนะอ่าเมืองเขาเนี่ยกะเฮ็ดกะเขากะเฮ็ดเป็นตั้งมามีเมืองแล้วก็เมืองนั้นอ,ะอ่ะอ่ามันก็ขึ้นยอยู่ใกล้กัว่าเขาก็เลยเมียงห้องว่าเบอร์เซนมันอ,ะอ่ะเอาน้ำอ่าเขาดิเอาน้ำเขาดิดูดเอาน้ำมาอลไรดีอันละละหมดอย่ะงเงเคยมาเมืองเขาก็ขาเดย์ เอาอย่างไรเนี <irgendw el che> ่ยกบันนได้เป็นหยกหยกนี่ก็อันดีๆในสงครามมึงเขมหมดไม่ห่าไม่หวาหยกหวะในเจ้าเนี่ยเสียงเขาจะในในกบันนำในสงครามมึงเขมฮ็ดสังลาเนี่ยก็บอกว่าเขมในบุญของน้ำออกอ๋อเขาเรื่องดีมากแต่มือกูปอกกูเผาแต่มือแต่มือปานสามก๊กเขได้เอามาจากเมืองเขเนี่ก่อนอันอันมาเฮียนกันของกวนเนี่ยอันเป็นกวนหลวงกวนอ่มีตาหูปืนหูเนี่ยเออก็เขาก็ไปป่วนเขาเลย กอบเจร์นั่นแหละเฮ็ดสังข่อมขึ้นใหญ่ไรอันนั้นกุ้นคือใต้อะไรอันนั้นมันกาดทั้งนาเลยเนี่ยย้อนไปว่าเขาควรมีปีญะเตี้ยๆนั่นมีเหมืนอย่างกุ้นลงใต่ห้ามกันเลอันเดียวเฮ็ดเอาตังขึ้นมาเป็นกุ้นลงเหมือนอย่างว่ามีมีกุ้นหัวน้ำมันใหญ่แย่เ่ยกัมปะนน้ำเนี่ยเดียวเปี่ยวนองมาอืมมาเป็นกุ้นจอมห้ากุ้นอย่างนั้นเลยเป็นเป็นนั่นกัมปะนน้ำกอบเจ้าเฮ็ดนั่นแหละมัน กวนมีปีญหาไม่เจอว่าเพอาาหันตั้งหันบางวุ่นเมียนกันเนาะถูกกันเนาะนี่ก็เหยียมแบดอยู่ภายภายก็นี่ภายภายนี่เหยียมแบดเนี่ยควนมีนหมีตานไหนหมูเนื้อวานเด้่เนี่ยอันเปดควนแก่คนกัดคนแข็นเนี่จะเนี่ยคำปลานนำเนี่ยมีตาหูตางหันเนี่ยก็จุ่มเหยียมก็จุ่มเหยี่ยมตีไปเจ้งไหนขานะหลายเมืองเขามันขึ้นอย่างไรอันนั้นเก็บซึกมาก็มาีิยวข้าวหึอก็เฮ็ดสังเล็มันปลาตั้งนาอะไรอันนั้นอคำแทวรองหนึ่งรอง เออหมาหน้าตอสาวนี่ก็ไตนี่ก็น้ำเออเขายอมบันกันหมาหน้าไตนี่กบันน้ำอ่ะอ่ำบากะเหลอเอียนะนจะมันมันปิดไอ้แจ้งไตไตข่ะเขาจะหันมาหน้ามาเมื่อหลายหมู่หลายจุ้มเมื่ออยู่เมื่ออยู่กรุงเทพเมื่ออยู่จังหวัดก่อนาะเออเป็นจุ้มจุ้มจุ่มอะจุ้มเนอยู่จังหวัดก็ต้องเป็นจุ้มแต่เฮ็ดไกยเฮ่อเพราะมันนี่ก็เออเฮ็ดได้กันขึ้นเออนี่ดังพิดัยกันขึ้นเนี่ยเป็นเป็นในกบันน้ำอืมเป็ีนในกบันน้ำ ก็บอกอย่างนี้แหละมันเด็กรายการตั้งนานก็เคยอยากไปคุณคยไแล้วเนี่ยนะพี่น้องก็ขอติภู๋เนาะเอออาจารย์ไปเลาเหมือนจะหือเออร์ฮักกันมาหมดความกันก็เต็มมีอยู่ก็เดมีกันไปเต็มพวกอะไรเปลี่ยนมากก็เต็มเต็มคด้วยกันเนาะเต็มคด้วยกันเนาะเหมือนจองว่าเหมือนจองว่าเนื้อหมู เนื้อหมูจุ้มเลยนะอาป้ายวนวในมันเหมือนกันเลยนะป้ายวนเหมือนกันเนื้อหมูเนื้อจุ้มเนี่ยว่าเหมือนกันนะอย่างไรนี่กำลืนนอก็่เดเตียกอันนี้กัตังจุ้มหมจุ้มมาไหนับซึกงไต้องมันนะครับตังุ้มหจุ้มมาไหนกำลืนมาเป่าเลยตั้งในเป่าเต้งในตั้งในก็อยู่ตั้งในตั้งในเป่าใส่นี่ใส่ตั้งในเหอเหตุาปจนเขปัดกันขึ้นเลนียอันนี้เป็นปลายวนดีเท่าป้ายวนเทาก็มันไปป้นเนื้ออลล็อกเลยกระบกเดือน คนค styles, styles, I, <bunker. S 1> ือได้เขาต่อไอ้ตู <respuesta. S 1> ้ขามาต่อถึงมันเหมือนไหนอะไรไปอะไรอะไรไปวันเมื่อนไหนก็อืมคจะว่าคุ้นคือได้หักเจือฮักคืนนะฮักนะฮักเจือฮักคือฮักจิงอยู่กัดๆเย็ดเย็ดหักเจือฮักคือนอำนาะกวยกัว่าอันเฮ็ดมากเบี้ยผู้เนี่ปัดปูปันหมอนเท่านั้นมันกาดังนาอะไรเนี่ยย้อนผัวหันโหเขาอ่ำอ่ำตันเบิดปีน้าอ่ำตันเบิด ก็เพรดนและคุณเคยได้อติทุกขั้นนระนับพรัดนำเงิใจวันี้ว่ากว่าก็พรารัดนำเงิดียาวนําไม่ได้ลงในม,ม,มันีึกดนัวผมนีสุข